ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพามารีวิวเชิงลึกกับหนึ่งในรถยนต์ SUV ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ นั่นคือ GMC Hummer EV SUV 3X รุ่นปี 2026 รุ่นล่าสุดที่พัฒนาต่อยอดมาจากโมเดลแรกที่สร้างกระแสไปทั่ว และครั้งนี้มันกลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับปรุงที่ล้ำสมัยมากขึ้น ทั้งด้านสมรรถนะความหรูหราและดีไซน์หากคุณกำลังมองหา SUV พลังงานไฟฟ้าที่รวมทั้งความแรงสำหรับลุยทุกสภาพถนน เทคโนโลยีล้ำยุคและดีไซน์อนาคตรถคันนี้ถือว่าน่าจับตามองอย่างยิ่ง เรามาเจาะรายละเอียดกันตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะและราคากันเลย เริ่มจากภายนอก Hummer EV SUV 3X ยังคงมีรูปลักษณ์อันโดดเด่นที่ใครเห็นก็จำได้ มันถูกออกแบบมาให้ดูดันใหญ่โตและมีความแข็งแกร่งดูแล้วสะดุดตาทั้งบนถนนเมืองและเส้นทางออฟโรด ด้านหน้ามาพร้อมโลโก้ Hummer แบบไฟเรืองแสงที่รวมเข้ากับแถบไฟแนวนอนสุดล้ำ ไฟหน้าทรงตั้งให้บรรยากาศแบบอนาคต ขอบตัวรถที่เหลี่ยมชัดเจนทำให้ดูเหมือนยานพาหนะทางทหารมากกว่ารถ SUV ปกติซุ้มล้อถูกออกแบบให้แข็งแรงมาพร้อมล้อขนาด 22 นิ้วแบบ street หรือถ้าชอบลุยก็เลือกแบบล้อ 18 นิ้วจับคู่กับยางออฟโรด 35 นิ้วก็ได้ไฮไลท์คือ Infinity Roof ที่สามารถถอดแผ่นหลังคา Sky Panel ออกเก็บในช่องเก็บของด้านหน้ารถ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการขับแบบเปิดโล่งได้ ส่วนด้านหลังมีประตูท้ายเปิดแบบสวิง และยางอะไหล่ติดตั้งเต็มขนาดสะท้อนภาพลักษณ์สายลุยเต็มตัวโดยรวมแล้วภายนอกผสมผสานได้อย่างลงตัวระหว่างความล้ำของรถไฟฟ้าและความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Hummer ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Hummer EV SUV 3X ก็ดึงดูดไม่แพ้กันภายในถูกออกแบบให้หรูหรากว้างขวางและเต็มไปด้วยวัสดุคุณภาพสูง GMC ใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาอย่างเต็มที่โดยไม่ละทิ้งความสบาย ดีไซน์เน้นเส้นตรงดูแข็งแรงสอดคล้องกับตัวถังภายนอก ด้านหน้าคนขับจะเจอกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และจอกลาง Infotainment ขนาด 13.4 นิ้วใช้ซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดของ GMC ที่ตอบสนองไวคมชัดและเต็มไปด้วยฟีเจอร์รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอัปเดตระบบผ่าน OTA และมีแอปพลิเคชันเสริมอย่างแผนที่เส้นทางออฟโรดหรือข้อมูลการลุยต่างๆภายในยังตกแต่งด้วยดีเทลพิเศษเช่นลายตะแกรงลำโพงที่ได้แรงบันดาลใจจากพื้นผิวดวงจันทร์เบาะนั่งรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งพร้อมพื้นที่วางขากว้างขวางทั้งด้านหน้าและหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็จัดว่ากว้างขวาง รองรับการเดินทางไปแคมป์อุปกรณ์กีฬาหรือขนของสำหรับทริปยาวได้สบาย เข้าสู่สมรรถนะการขับขี่ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ Hummer EV SUV 3X ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวให้กำลังสูงสุดประมาณ 830 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 11,000 ปอนด์ฟุต ซึ่งถือว่าเหนือชั้นมากสำหรับ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ตัวเลขนี้ทำให้มันสามารถเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียงราว 3.5 วินาทีด้วยโหมดปล่อยพลัง What to Freedom ถือว่าเร็วเกินคาดสำหรับรถที่มีน้ำหนักเกิน 4 ตันแต่ Hummer EV ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วตรง GMC ยังติดตั้งเทคโนโลยีออฟโรดขั้นสูง อย่างเช่นโหมด Crab Walk ที่ทำให้ล้อทั้ง 4 เลี้ยวไปในทิศเดียวกัน เพื่อเคลื่อนรถเฉียงได้อย่างง่ายดายในพื้นที่แคบ รวมถึงช่วงล่างถุงลมที่สามารถยกหรือปรับระดับความสูงได้หลายระดับทำให้เอาตัวรอดได้ในเส้นทางหิน ดินหรือทรายแบตเตอรี่ลิเธียมให้ระยะทางวิ่งราว 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มขึ้นอยู่กับล้อและการตั้งค่ารองรับการชาร์จเร็ว DC สูงสุดถึง 300 กิโลวัตต์ เติมระยะวิ่งได้เกือบ 160 กิโลเมตร ในเวลาเพียง 12 นาทีภายใต้สภาพเหมาะสมเรียกได้ว่าทั้งแรงและใช้งานจริงได้ เมื่อลองขับบนถนนปกติ Hummer EV SUV 3X ให้ความนุ่มนวลกว่าที่คิดระบบช่วงล่างซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี พวงมาลัยตอบสนองแม่นยำเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ GMC ยังเพิ่มระบบช่วยขับขั้นสูงอย่าง Super Cruise ที่ทำให้ผู้ขับสามารถขับแบบไม่ต้องจับพวงมาลัยบนทางหลวงที่รองรับได้ ลดความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลังงานมหาศาล เทคโนโลยีล้ำยุคและความสามารถลุยออฟโรด มาถึงราคากันบ้าง Hummer EV SUV 3X รุ่นปี 2026 เปิดตัวที่ราวๆ 106,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.8 ล้านบาท ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถหรูระดับพรีเมียม และหากเพิ่มออปชั่นหรืออุปกรณ์เสริม ราคาก็อาจพุ่งสูงขึ้นไปอีกแต่เมื่อมองสิ่งที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเหนือชั้นดีไซน์อนาคตความหรูหราและความสามารถลุยแบบไม่เกรงใจใคร ก็ถือว่าคุ้มสำหรับคนที่มองหารถ SUV ที่ไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว GMC Hummer EV SUV 3X ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของทิศทางอนาคตของ SUV พลังงานไฟฟ้าผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของ Hummer เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่จนกลายเป็นรถที่ทั้งย้อนรำลึกถึงอดีตและมุ่งสู่อนาคต ใครที่กำลังหารถที่รวมทั้งความหรูหรา ความสามารถออฟโรด และความโดดเด่นไม่เหมือนใครรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบแม้จะไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่สำหรับคนที่พร้อมจ่ายมันคือหนึ่งในรถ EV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาดตอนนี้ และนี่คือการรีวิวเต็มๆของ GMC Hummer EV SUV 3X รุ่นปี 2026 คุณคิดยังไงบ้างกับรถคันนี้อยากได้มาครอบครอง หรือรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับไลฟ์สไตล์ของคุณ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ